ไปดูโพสต์ที่เป็นกระแสบนแพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ตของจีนกันค่ะ
看姐，你看眼里成啥了？
หญิงคนหนึ่งในคลิปมีเลือดออก เธอตั้งครรภ์ได้ แปด เดือน และมีอาการแทรกซ้อนอย่างเห็นได้ชัด แต่โรงพยาบาลปฏิเสธที่จะรักษาเธอ เนื่องจากมาตรการล็อกดาวน์ของท้องถิ่น เธออาศัยอยู่ที่เมืองซีอานทางตอนกลางของจีน เจ้าหน้าที่ที่นั่นสั่งล็อกดาวน์ประชาชน สิบสาม ล้านคนอย่างเข้มงวด และโรงพยาบาลส่วนใหญ่ก็ปิดทำการ ญาติคนหนึ่งของหญิงตั้งครรภ์โพสต์วิดีโอดังกล่าวบนโลกออนไลน์ โดยเขียนบรรยายว่าเธอกำลังขอรับการรักษาจากโรงพยาบาล แต่เธอถูกปฏิเสธ เพราะไม่มีผลตรวจโควิด สิบเก้า เป็นลบภายใน สี่ ชั่วโมงก่อนมาโรงพยาบาล มีรายงานว่าเธอรอ สอง ชั่วโมงนอกโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาในขณะที่มีเลือดออก ในที่สุดแพทย์ก็รับเธอเข้าไป แต่จบลงด้วยการสูญเสียทารกในครรภ์อายุ แปด เดือน เพราะมารักษาช้าเกินไป วิดีโอนี้ถูกแชร์มากกว่า สี่หมื่น ครั้งก่อนที่จะถูกลบ แต่มันก็ทำให้เกิดการโวยวายบนโลกออนไลน์ แฮชแท็กที่เกี่ยวข้องดึงดูดผู้ชมกว่า เก้าร้อย ล้านวิว และมีการโต้ตอบกันมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คอมเมนต์ ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตคนหนึ่งแสดงความคิดเห็นว่า ป้ายนอกโรงพยาบาลบอกว่าศูนย์ฉุกเฉิน แต่กลับไม่ยอมช่วยหญิงตั้งครรภ์ที่ใกล้จะแท้ง ดูเหมือนว่านอกจากหญิงคนนี้แล้วจะมีอีกหลายกรณีในซีอาน ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตอีกคนรายงานว่าโรงพยาบาลเดียวกันนั้นปฏิเสธจะรับน้องสาวเธอ เนื่องจากผลตรวจโควิด สิบเก้า หมดอายุ ผู้ใช้คนนี้กล่าวว่าน้องสาวของเธอ รออยู่นอกโรงพยาบาลเป็นเวลา สอง ชั่วโมงแล้วร้องไห้ แต่ก็ต้องกลับบ้านเพราะโรงพยาบาลไม่รับเธอ เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นกล่าวว่าพวกเขากำลังสอบสวนเหตุการณ์ดังกล่าว